เตือนนะครับ เสพกัญชาถึงตายได้เลย ถ้าคุณใช้ผิด หรือถ้าคุณเป็นกลุ่มคนเสี่ยงเนี่ยห้ามใช้เด็ดขาดหมอโอ๊คไลฟ์สวัสดี เรามาดูกันนะครับ เคสวันนี้นะครับ เคสผู้ป่วยชาย ห้าสิบเอ็ด ปี มาที่โรงพยาบาลด้วยอาการแน่นหน้าอก แล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว แล้วก็ญาติให้ประวัติว่าได้ไปใช้กัญชามา คำถามคือปริมาณใช้เท่าไหร่ แล้วก็โรคประจำตัวของผู้ที่เสียชีวิตนะครับ ก็น่าจะมีโรคหัวใจความดันหลอดเลือดรวมมาด้วย อันนี้ก็บวกลบนะครับ รวมถึงข้อที่สาม เคยใช้กัญชามาก่อนไหม ในต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ได้มีเขาเรียกว่า overdose กัญชาจนเสียชีวิตนะนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันมาจากภาวะอื่น แต่ผมอยากจะบอกว่า ถ้าเกิดไปเทียบกับเหล้าหรือเทียบกับบุหรี่นะครับ มันน้อยกว่าเยอะนะนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถามว่ามันจะมีได้ไหม มันก็มีได้บ้าง แต่ว่าไม่เยอะ แล้วก็มีอีกสองเคสวันนี้เลยครับ เป็นผู้ป่วยชายอายุ สิบหก ปีนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ มาที่โรงพยาบาลหลังจากมีประวัติไปใช้กัญชามาเหมือนกันนะครับ คนแรกเนี่ยถึงขั้นกระวนกระวายหายใจได้ตัวเองไม่ได้ จนต้องใส่ท่อช่วยหายใจเลยนะครับ คนที่สองแค่ใจสั่นนะครับ แล้วก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลตากสินนะครับอ่าทั้งสองคนนี้ไม่ได้เสียชีวิตแต่แค่อาการหนัก มีเพื่อนถามว่าถ้าเกิดภูมิตก ต้องทำยังไงนะครับ ถ้าเกิดภูมิตกคุณอาจจะขาดฮอร์โมนควบคุมภูมิคุ้มกันก็ได้นะครับนะไม่ว่าคุณจะนอนน้อยนะหรือว่าคุณจะไม่ค่อยโดนแดดนะครับ ถ้าคุณภูมิตกให้คุณรีบไปตรวจระดับวิตามิน ดี สาม ระดับวิตามิน ดี สาม ห้ามต่ำกว่า สามสิบ ถ้าต่ำกว่า สามสิบ ทำยังไงจะฉีดก็ได้จะกินก็ได้นะครับถ้าจะกินใช้เวลานานหน่อยถ้าจะฉีดก็เร็วหน่อยนะครับเรื่องของวิตามิน ดี สาม ลองไปดูนะครับใครที่ภูมิตกลองไปดูสูตรวิตามิน ดี สาม ของหมอโอ๊คนะครับต้องมี เค สอง ด้วยนะครับก็จะชะลอกระดูกพรุนนะครับแล้วก็เอาแคลเซียมและหินปูนในหลอดเลือดที่มาจากภาวะอักเสบนะครับใครที่คอเลสเตอรอลในเลือดสูงกระดูกพรุนป่วยง่ายนอนไม่หลับวิตกกังวลเป็นภาวะซึมเศร้านะครับคุณต้องรีบไปเช็คระดับวิตามิน ดี สาม ด่วนๆเลยนะลองศึกษาความรู้วิตามิน ดี สาม ได้นะครับเพื่อนๆสามารถพิมพ์ว่า ดี เค นะครับใครอยากตรวจกับหมอโอ๊คก็พิมพ์ว่าตรวจแล้วลองไปนัดใน ไลน์ แอดดูได้ลองไปบอกว่าสนใจอยากจะไปตรวจวันไหนเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวหมอจะให้ทีมงานบอก วันเวลาและสถานที่ลงมานะครับทีนี้ กัญชาครับมีอันตรายเฉียบพลันและผลข้างเคียงไม่พึงประสงค์อย่างไรบ้างข้อที่หนึ่งคุณจะเวียนหัวอันนี้เป็นอาการคลาสสิกเลยคือเวียนหัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายใช้กัญชาเกินขนาดนะครับอันที่สองอันนี้เจอน้อยนะแขนขาอ่อนแรงหรือว่าพูดไม่ชัดโอ้โหอันนี้ค่อนข้างรุนแรงนะครับถ้าแขนขาอ่อนแรงพูดไม่ชัดหรือว่า มีชา มีความรู้สึกตัวลดลง อันนี้คุณต้องไปแยกว่าคุณเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือดสมองขาดเลือดอยู่หรือเปล่า หรือมาจากกัญชา อาการไม่พึงประสงค์ครับ อันที่สามคือสับสนนะครับ เดินเซ บางคนอาจจะชัก แต่ชักเนี่ยคือคุณต้อง overdose คุณต้อง overdose สูงมากๆเลยนะครับ หลายคนอารมณ์แปรปรวน ถ้าเกิดคุณใช้ดอกกัญชาเนี่ยมันจะมี ที เอช ซี ซึ่ง ที เอช ซี เนี่ยมันจะกระตุ้นในช่วงแรกนะครับ คุณจะรู้สึก happy euphoria แต่พอมันลงแล้วอะอารมณ์คุณจะจะ shift เปลี่ยนนะครับ คุณจะแบบเหนื่อยอ่อนเพลียนะครับ แล้วก็ตื้อๆนะแบบนอยๆ เหมือนพลังงานตก รวมถึงถ้าใครที่แบบใช้เยอะมากๆเลยเนาะคุณก็อาจจะเห็นภาพหลอนได้นะครับ ระบบหัวใจผลข้างเคียงมีอะไรบ้างน้องกัญชานะครับ อันแรกอาจจะทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือ pumping หัวใจไม่ดีความดันตก ก็หน้ามืดวูบหมดสติในบางคนไม่ใช่ทุกคนนะครับ บางคนมีใจสั่นแน่นหน้าอกรวมถึงหลายคนเหนื่อยนะครับ ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง แล้วก็หายใจไม่สะดวก รวมถึงบางคนอาจจะทำให้ความดันโลหิตมันชูดสูงขึ้นมาได้ ใครเป็นโรคความดันโลหิตสูง อันนี้คุณต้องระวังนะครับ เรื่องของกัญชา แล้วก็ใครที่เป็นโรคหัวใจ โรคความดัน โรคหลอดเลือด โรคหลอดเลือดสมองเนาะ ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ทางระบบอาหารก็อาจจะทำให้คุณคลื่นไส้อาเจียน อาหารไม่ย่อยนะครับ ปวดท้องก็เกิดขึ้นได้ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ห้ามเด็ดขาดเลยเรื่องกัญชาก็คือ ห้ามให้เด็ก หรือถ้าเกิดคุณอายุยังไม่ถึง ยี่สิบห้า ถ้าต่ำกว่าอย่าเพิ่งไปใช้ เพราะสมองเรายังมีพัฒนาการอยู่นะ ในเด็กเนี่ยไม่ได้เลยโดยเด็ดขาดนะครับ ห้ามให้เด็กหรือห้ามสูบ ห้ามเสพ ห้ามใช้ใกล้เด็ก หรือห้ามปรุงอาหารที่มีกัญชาแล้วให้น้องกินเด็ดขาดนะ นี่เด็ดขาดเลยไฮไลท์นะครับ นอกจากเด็กแล้วมีใครอีกบ้างที่ห้ามใช้กัญชาเด็ดขาดเลยนะครับ กลุ่มที่หนึ่งครับ กลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวทางด้านจิตนะครับ โรคจิตจิตเวช โรควิตกกังวล โรคซึมเศร้า โรคพารานอยด์ สกิโซฟีเนีย ไม่แนะนำเลย เพราะอาจจะทำให้แย่ลงนะครับ โรคกลุ่มที่สองนะครับ ถ้าคุณมีโรคตับ โรคไตผิดปกติ อันนี้ห้ามใช้กัญชาโดยเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้คุณไตวาย หรือตับอักเสบได้ ถ้าคุณใช้ผิดขนาด กลุ่มที่สามก็คือเด็กต่ำกว่าอายุ ยี่สิบห้า ปีห้ามใช้นะครับ กลุ่มที่สี่ห้ามใช้กัญชาถ้าคุณจะไปขับรถ ถ้าคุณจะไปใช้เครื่องจักร กลุ่มที่ห้าคือคุณแม่หรือว่าสตรีมีครรภ์หรือว่าสตรีให้นมบุตร กลุ่มที่หกถ้าคุณมีโรคหัวใจและหลอดเลือดก็ห้ามใช้กัญชาไม่แนะนำเลย รวมถึงถ้าเกิดคุณกินยาพวกควบคุมการเต้นของหัวใจนะครับ พวก Cordarone amiodarone นะครับ อะไรพวกนี้ระวังนะครับ หรือถ้าคุณมีประวัติ แพ้ต่อผลิตภัณฑ์กัญชา แล้วอีกข้อหนึ่งข้อที่ แปด คือถ้าเกิดคุณใช้ยาแก้ปวดนะหรือหรือถ้าคุณมียาในกลุ่มโอปิออยด์ก็อย่าใช้ร่วมกัน เพราะมันจะยิ่งกดคุณกดศูนย์หายใจนะครับทำให้คุณอาจจะเสียชีวิตเลยก็ได้นะครับ และข้อสุดท้ายอย่าไปใช้กัญชาร่วมกับสารเสพติดอย่างอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล้า เป็นสุรา แล้วถ้าเกิดคุณแพ้มีอาการอะไรจะบ่งบอกว่าเราแพ้กัญชาได้บ้างนะครับ หนึ่ง เมื่อคุณกินหรือคุณเสพ คุณจะเริ่มคันตามเนื้อตามตัวคันทั่วร่างกาย สอง คุณจะเริ่มตัวแดง มีจ้ำมีจุดผื่น มีจุดผด รวมถึงคุณอาจจะมีลมพิษขึ้นมาเลยก็ได้ หรือผิวหนังคุณอาจจะแห้งนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นผื่น เป็นแบบผื่นแห้งนะครับ เป็นสเกลขึ้นมาเลยเนาะนะ แล้วถ้าเกิดคุณแบบ คุณแพ้หนักๆเลยก็อาจจะความดันตกนะครับ อาจจะหายใจไม่ออก อาจจะกระวนกระวาย หน้ามืด เวียนหัว คลื่นไส้อาเจียน รวมถึงคุณอาจจะแพ้แบบคุณได้กลิ่น แล้วคุณน้ำมูกไหล คุณหายใจติดขัดนะครับ คุณเจ็บคอนะ หรือคุณอาจจะคันตาตาแห้งนะ หรือคุณอาจจะหายใจแล้วหอบเหนื่อย หรือหายใจแล้วไอ สิบ ข้อควรระวังเลยนะครับ ก่อนใช้ผลิตภัณฑ์กัญชานะครับ ข้อที่หนึ่งก่อนใช้ต้องศึกษาทบทวนให้ดีก่อนว่ามีผลประโยชน์อะไรนะครับ เราจะใช้เพื่ออะไร แล้วเรามีโรคประจำตัวอะไรไหม ถ้าเกิดมี ปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับ ข้อที่สองนะครับ ถ้าอายุน้อยกว่า ยี่สิบห้า ปีนี้ ห้ามใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีดอกกัญชาหรือว่าที่มีสาร ที เอช ซี ข้อที่สามนะครับ ก่อนที่จะเริ่มใช้เนี่ย นะต้อง make sure เลยว่าเราไม่มีประวัติโรคหัวใจนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ห้ามใช้กัญชาแบบนี้ก็คือ เอากัญชาไปเผาหรือว่าใส่บาลากุ หรือว่าเอากัญชาไปผสมกับบุหรี่นะครับ หรือว่าเอากัญชาเนี่ยไปผสมกับสารเสพติดอย่างอื่น เพราะมันอาจจะมีสารปนเปื้อนเข้ามา แล้วมันก็อาจจะมี drug interaction กัน หรือว่ามีการตีกันของสารเสพติดเหล่านั้นที่เราเอาไปผสม ข้อที่ห้านะครับ ผู้ที่จะลองสูบ ใครที่จะลองใช้ไม่ว่าจะเป็นสูบกินหยอด ทาดมอะไร เดี๋ยวนี้มันมีสารพัดรูปนะครับ ให้เริ่มทีละน้อย โดยเฉพาะถ้าคุณจะไปกิน เวลาคุณกินผลิตภัณฑ์กัญชา มันใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนที่จะออกฤทธิ์ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าพอเพื่อนๆกินไปแล้วครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันอาจจะยังไม่มีอะไรเลย อย่าเพิ่งไปเบิ้ลรอสักชั่วโมงถึงสองชั่วโมงก่อนนะครับ ข้อที่หกนะครับ ระวังคนรอบข้างด้วย คนรอบข้างที่ไม่ได้สูบก็จะได้รับกัญชาของคุณไปด้วยนะครับ รวมถึงเด็กและคนที่ ไม่เหมาะในการใช้กัญชาก็คืออ่าคุณแม่ตั้งครรภ์สตรีให้นมบุตร คนที่ภูมิคุ้มกันบกพร่อง คนที่มีโรคหัวใจโรคจิตโรคตับโรคไตเขาก็จะได้ควันของคุณไปด้วย ข้อที่เจ็ดนะครับ หากมีสัญญาณของการติดกัญชานะครับ เช่นคุณต้องใช้บ่อยมากขึ้น รวมถึงมันรบกวนการใช้ชีวิต รบกวนการทำงานนะครับ และรบกวนความสัมพันธ์ของคุณกับคนในครอบครัวเนี่ย อันนี้เพื่อนๆแนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์โดยด่วนเลยนะครับ ติดกัญชารู้ได้ยังไง หนึ่ง คุณต้องใช้ปริมาณมากขึ้น สอง คุณต้องใช้มันตลอดเวลาเลยนะครับ สาม มันรบกวนการทำงานของคุณ มันรบกวนชีวิตของคุณ และมันรบกวนความสัมพันธ์ทางครอบครัวและเพื่อนฝูงของคุณนะครับ สี่ ถ้าคุณไม่ใช้กัญชา คุณจะมีอาการ withdraw หรือว่ามีอาการลงแดง นะครับ ซึ่งมันไม่ได้เหมือนลงแดงในยาบ้านะ มันอาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ แต่มันก็มีนะครับ อ่า ดังนั้นต้องระวังอันนี้ไว้นะครับ ข้อที่แปดนะครับ ก่อนใช้กัญชาเนี่ยงดการขับขี่ยานพาหนะนะครับ หรือการไปใช้เครื่องจักรอย่างน้อย หก ชั่วโมง รวมถึงการใช้ผลิตภัณฑ์กัญชาร่วมกับการดื่มเหล้านะครับ ข้อที่เก้าครับ การเลือกผลิตภัณฑ์กัญชาคุณควรเลือกจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ อย่างเช่นจากหมอ จากเภสัชกรนะครับ เท่านั้น เพราะว่าคุณอาจจะเสี่ยงได้สารปนเปื้อน คุณอาจจะเสี่ยงได้โลหะหนัก คุณอาจจะเสี่ยงได้ยาฆ่าแมลงนะ เชื้อโรคสารพัดอย่างที่คุณไม่รู้ และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่สิบ หากเจอคนได้รับผลกระทบทางสุขภาพจากอาหารหรือขนมที่ใส่กัญชาโดยไม่ได้แจ้งผู้บริโภคก่อนนะครับ อันนี้ต้องเก็บข้อมูลเก็บรายละเอียดแล้วเราอาจจะต้องส่งให้หน่วยงานดูแลเนี่ยไปจัดการนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ป่วยที่ต้องใช้กัญชาจริงๆนะครับ หมอฝากว่าแนะนำนะครับว่าให้ปรึกษาคุณหมอที่ดูแล ปรึกษาเภสัชกรรวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านกัญชา อย่าไปซื้อมาใช้เอง กัญชาเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่ยาเสพติดแล้วในบ้านเรา แล้วในหลายประเทศก็ไม่ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับกัญชาเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมว่าเขามีระบบรองรับในร่างกาย ยกตัวอย่างระบบสมองและประสาทก็เป็นระบบหนึ่งเนาะ Central Nervous System ระบบทางเดินหายใจก็เป็นอีกระบบหนึ่ง กัญชาเนี่ยมีระบบของเขาชื่อว่า Endocannabinoid System ก็คือแทบจะทุกอวัยวะในร่างกายของคนเราเนี่ยมี receptor หรือว่ามีการตอบสนองต่อกัญชาอยู่แล้วนะครับ แล้วน้องกัญชาเนี่ยเขาไปจับกับ receptor receptor คือเหมือนแม่กุญแจนะ กัญชาเหมือนลูกกุญแจไปไขแม่กุญแจนะครับ ซึ่งร่างกายเราทุกที่เลยมี มีที่ไหนบ้าง ระบบสมองและประสาทโดยตรงเลย ใครที่ใช้กัญชาไม่ว่าจะเป็นสูบหรือเป็นกินนะครับ ก็จะเกิดอะไรขึ้นครับ เมา เคลิ้มกินอาหารอร่อย เรียกว่าการสัมผัสต่อสิ่งเร้าเนี่ยมันจะสูงขึ้นในช่วงแรก แล้วเดี๋ยวพอมันเสร็จแล้วมันจะลงแล้วมันจะดาวนอกจากระบบสมองและประสาทมีที่ไหนอีก ระบบภูมิคุ้มกัน ถ้าเกิดใช้ผิดใช้เยอะเกินไป แล้วเรานอนไม่หลับก็ทำให้ภูมิคุ้มกันพังได้เหมือนกัน ถ้าใช้ถูกกัญชาเนี่ยช่วยลดอักเสบแต่คุณต้องไปดูสารว่ามันคือสารอะไร ในระบบทางเดินอาหารและลำไส้ก็มีผลนะครับ ในนี้เขาบอกว่าสารบางตัวในกัญชา เพราะในกัญชามีหลายสารมาก ไม่ว่าจะเป็น ที เอช ซี ตัวที่ทำให้หลอน ซี บี ดี ไม่หลอน แล้วก็มี ซี บี เอ็น ที บี จี ที บี ซี นะครับ แล้วก็ ซี บี เอ็น มีจริงๆมันมีเป็นร้อยร้อยสารเลยนะครับในกัญชานะ แต่เด่นๆเอาแบบเข้าใจง่ายๆ ก็คือมี ที เอช ซี กับ ซี บี ดี อันนึงเมาหลอน อันนึงไม่เมาหลอน ซึ่งในระบบลำไส้เราเขาบอกว่ากัญชาอาจจะช่วยลดอักเสบ รวมถึงช่วยให้ลำไส้เราเนี่ยหลั่งน้ำน้ำย่อยอะไรเนี่ยได้ดีขึ้น ยังมีอีกเยอะเลยครับในเรื่องของระบบเผาผลาญระบบฮอร์โมนนะครับ ระบบกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกนะครับ ผมอยากจะเน้นสิ่งนี้ครับก็คือกัญชามีผลต่อทุกระบบในร่างกาย เพราะทุกระบบในร่างกายของคุณมีระบบกัญชารองรับอยู่แล้วก็คือ endocannabinoid system ทีนี้ ที เอช ซี แล้ว ซี บี ดี มันต่างกันยังไงนะครับ ที เอช ซี และ ซี บี ดี เป็น main active compound นะหรือเป็นสารที่ออกฤทธิ์หลักๆในตัวกัญชา ที เอช ซี เป็นสารที่ทำให้คนเคลิ้มเมารวมถึงถ้าเกิดใช้เยอะไปอาจจะเห็นภาพหลอนได้ ซึ่งพอไปเทียบกับน้อง ซี บี ดี น้อง ซี บี ดี ไม่หลอน แล้วน้อง ซี บี ดี เขามีฤทธิ์ช่วยลดความวิตกกังวล แล้วก็มีฤทธิ์ลดอักเสบนะครับ มีฤทธิ์ช่วยแก้ปวด แล้วก็สาร ที เอช ซี ในประเทศไทยเราเนี่ย ถ้าเกิดเป็นผลิตภัณฑ์กัญชานะครับ ห้ามมีปริมาณสาร ที เอช ซี สูงเกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อน้ำหนักทั้งหมดนะครับ ซี บี ดี ถูกกฎหมายสามารถใช้ในทางการแพทย์ได้ แต่อะไรที่มันเยอะไปมันก็ไม่ดี เหมือนสูบกัญชาเยอะไป นอนไม่หลับหลอนภูมิคุ้มกันก็เลยตก ใครที่เริ่มเป็นเบาหวานตับอ่อนทำงานไม่ดีนะครับ คุณกินเชียงดาผัดไข่ คุณกินต้มเชียงดา กินเชียงดานึ่ง แต่มันจะขมเนาะ ดังนั้นผมก็เลยบอกนะผมว่า ให้สกัดเชียงดาเป็นผงออกมาเลย แล้วเป็นเชียงดาปลอดสารด้วยนะครับ ใครอยากได้ก็พิมพ์ว่าเชียงดา ใครอยากดูสูตรลดไขมัน ใครกำลังลดความอ้วนอยู่ พิมพ์ว่าลดไขมันนะครับ แล้ว เอ ไอ จะส่งลิงก์อาหารต้องห้ามไปให้ แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้สูตรให้ครบอีก สอง สูตรให้แอด ไลน์ แอด หมอโอ๊คมานะครับ at ดรโอ๊ค นะครับ at d o c t o r o a k นะครับ แล้วบอกว่าอยากได้สูตรลดไขมัน วันนี้หมอโอ๊คลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย